เรา ต่อแล้วเปียกดูแล้วแกบ้าไปนำแรง ลูกเกยปกติรอบบ้านตุกปี ค่ะปกติเดือนสิบนี่ก็ไม่ปาดเลยนะ ฝรั่งงานเดือนสิบก็เรียกว่าวันเชดปลิง จริงเปรตแต่ปกี้เชดปลิงเนอะ ทำให้มันเปลี่ยนไปเพื่อ พอลูกเกยเรียนอยู่บางนอก ค่ะ อยู่ประเทศไหนอะลูกเกยยาย อยู่ประเทศอะไรนะประเทศประเทศติวน้ำติดแบดนั้น ประเทศไรหูน้ำติดเบ็ด ไอ้สวีเดน ใช่ต้องสวีเดนหรอ ไม่สู้ปลอดไง วีเอเดนไปเลยนี่ตามใจไปต้องบนก้อใกล้ อ๋อ อ๋อ ยายเคยไปมั่งมาอย่าเมืองนอก ใครอย่าเดียนเหรอ เออ ก็เคยไปมากลางนึงนะ นานมากแล้วตัว นี่ไม่ได้ไปนานแล้ว อ๋อ ไปเตี๋ยวเตี้ยวไหนมั่งอะโยม ก็ ไปเลยประเทศนะ บายไม่เมืองนอกอ่ะ มันก็ พูดยากอ่ะ ตามว่าใบไม้เหรอมันก็ ไก่ไก่รัดนัดกงม้วนเนาะ ไกลปื้อ ร้อยจริงหมด เดี๋ยวยายไปเตี๋ยวในประเทศ กาไปเตียวเตยุโรป ไปเตียวเตยุโรปไปประเทศตัวใหญ่มัน ใจหวานควัก เขาว่าประเทศเยอรมัน อ๋อนั่นแหละเยอรมัน ไปไล่ประเทศนู้นไปเตียวประเทศแก้มยา ตรงไหนลาแก้มยา โยแกกับโป้แล่นนั่นนะ วายแก่แก่กันจะมันดีตองกันเนี่ย ดีตั้งเพของแก ฉันอยู่ไม่จีได้นะมึงนอน ใจอ่ะ ไม่จีเหมือนมันเรา แปรกี่ตายไม่รู้ใจโยโย่ดีๆนี่นำแกงจูนแล้วก็มาเต็มเป็นวัน อ้อ เขาเรียกที่มา อ๋อล่ะ เออ ฉันไปอยู่ในซ้ำวันปากแตกหมดเลย อากาศหนาวเปื่อนต่อย เออสมควร ที่แตกไปตึงโนโยบ้านเรากันได้ต้อยกันแลกบายแบบนี้ ให้ตึงไปตอนไหนลาวาโยมประเทศนอกจะดีกวักเสือเสือหน้าตัวนี้ ไม่ไปเลยอาจารย์เนอะชีวิตนี้ถ้ายังไม่ตายก็ไม่ไปหรอก ใช่ รอบหรอก ไม่จริงเหมือนบ้านเราเราเสียที่ตายตอนคุ้นกวงนั้น ตอนไรก็คุ้นกวง ขึ้นเครื่องก็ขึ้นเครื่องบอกคุ้นกวงเนอะ ไม่แบบปูดแบบนี้ไง เสียที่ตายนี่ตอนคุ้นกวง ตอนนั้นนะคือลูกสาวมาส่งมามีก่อนคือมามีอยู่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวคุณปัดมามีนี่กินไอ้จักตัวจ้ะ ป้าก็แล้วแหละ อ๋อลูกสาวมาตรงตีน้อยที่เอพอร์ต ไอ้ไรก็เอพอร์ต หอนการติดสนามบินไง มาตึงสนามบินขึ้นเกลืองตอนขึ้นขึ้นดีนี่ ขึ้นดีกาไม่เจ็บใจแอกหรอกว้าวเลยนะ ขึ้นดีกาพอบินมันสักปักตุ้งญี่ปุ่นตอนนั้นนะพอตุ้งญี่ปุ่นตุ้งที่นี่ฝนตกอย่างแรงเลยตุ้งหลอบินนั่นปีกเปียก บินไม่หลอดแหวจอดบนยอดหญ้าก้าเอ้า เรือบินมันตักแตนเนอะ แปลกแปลกปี ก็เลยไม่กล้าไปนะ อยู่บ้านเราก็บายว่าหนาวพอนันกา เดี๋ยวนี้มาแต่กรุงเทพมารถร้อยก็มาเกลืองแต่เกลืองในประเทศอ่ะมันมีน่ากลัวแรงกี่ไหมมันไม่ไกล มันใต้ได้เปลี่ยนกันแล้ว มารถร้อยอ่ะมากวงอ่ะ มาลูกเจ้าไม่มาเราก็อยู่กรุงเทพแต่เราไม่อยู่ไงก็เลยมา ก็เลยลูกเจ้าให้เด็กมาจ้องติดสนามบินหัวลำโพง เนี่ยมาลงสนามบินกล่องเตงนี่โอ้ยัง หลอดบินอะไรไม่รู้ยาวนี่ใจบินหลอด แต่มันแก้ไปบนต้นแต่อันในต้นมันเป็นแรกพอแล้วไม่หลอดกล้วย
อย่าหาว่าพนันจีบครูเหรอ อันครูแกโรงเรียนกลางบ้านเราแค่รถลืมขึ้นสแตน ไอ้ต้องเอาซะยืมรถเด็กยิกไปคุณครูกับคุณครูลืมขึ้นสแตน ครูว่าเพื่อครูว่าขอบคุณค่ะติวสามาบอก ต้องว่าเพื่อ ต้องว่าไม่เป็นไร เลี้ยวครับประดังพึ่ง ใช่ว่าก้องกูกระจายขึ้นที่กัน จีบครูอย่ามันไล่มันแป้นตีโหลกอยู่ ไล่นี้ไม่ใช่ไล่เปล่าไว้ ใช่ขั้นกันไว้